สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูหนูนาย่างนะครับผม วันนี้จะมาทำหนูนาย่าง เดี๋ยวอันนี้หลังจากที่ผมล้างเสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดเดี๋ยวจะตัดหางออกนะครับผมนะ นี่นะครับ อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาหมักกระเทียมพริกไทยนะครับรากผักชีนะครับ เป็นเครื่องตำสามเกลอง่าย ๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับสำหรับเมนูหนูนาย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วิธีการหมักแล้วก็ย่างเป็นยังไงบ้างนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการหมัก หนูนาของเรานะครับ เรามาดูนะครับว่าจะใส่อะไรบ้างครับ
ในพริกไทยอ่ะ
นี่พริกไทยอยู่นี่
ก็แกะไป
ครับ
เนี่ยพริกไทย
เดี๋ยวผมโขลกเครื่องหมักก่อนนะครับ
ก็มีอยู่ในเนี่ยพริกไทย
อันนี้นะครับเราจะมาหั่นรากผักชีนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพริกไทยเม็ดนะครับ ผมจะใช้พริกไทยเม็ดพริกไทยขาวนะครับผม ในการหมักรอบนี้นะครับ นี่นะครับก็ใส่พริกไทยลงไปนะครับ พริกไทยนะครับรากผักชีนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะใส่กระเทียมด้วยนะครับ นี่ครับก็โขลกไปเลยนะครับโขลกให้ละเอียดนะครับผม ก็เราจะทำ หนูนาย่างแบบบ้านๆนะครับผม จะเป็นการหมักแบบ บ้านๆเลยนะฮะ นี่ครับก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ เอาตามชอบนะครับผม โขลกให้ละเอียดนะครับสำหรับกระเทียมพริกไทยเครื่องสามเกลอนะฮะ นี่ครับก็จะใส่กระเทียมเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า หนูนานี่มีกลิ่นค่อนข้างแรงแรงหน่อยครับ ก็โขลกไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูการหมักนะครับ หลังจากที่เราโขลก กระเทียมพริกไทยได้ละเอียดแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ ตักเครื่องสามเกลอที่ตำไว้นะครับ ใส่เลยนะครับผม กลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยนะครับสำหรับเครื่องสามเกลอนะครับ แล้วก็เอาซอสฝาเขียวมา ใส่ซอสฝาเขียวลงไป นะครับ นี่นะครับ ปลาย พอปลายทัพพีนี่ครับ แล้วก็ เอาเกลือนะครับ ครับใส่เกลือโอ้
ประมาณนี้ค่ะ
ใส่เยอะๆจะหมดนะพอใส่เกลือประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาผงปรุงรส
นี่ไงรสดี
ชูรสรสดี อันนี้ก็ใส่ผงปรุงรสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อความกลมกล่อมของหนูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลหน่อยนึง น้ำตาลนะครับ เมื่อกี้ใส่ชูรสไปลืมถ่ายนะ
ตอนแค่นี้พอไหม
อันนี้น้ำตาลครับใส่มาเลยหมดเลยนั่นแหละน้ำตาลลงไปหน่อยนะครับแล้วก็เอา ซอสหอยนางรมนะครับ ก็ผงนัวใส่ไปนิดหน่อยก็พอแล้วครับไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะตวงซอสหอยนางรมนะครับ1ช้อนเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับประมาณนี้ก็พอแล้วครับแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะมาหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับก็มาหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จริงๆถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้ก็สามารถใช้มือคลุกเคล้าได้เลยนะครับเครื่องปรุงจะได้เข้ากันนะครับ นี่ครับใช้มือคลุกเคล้าได้เลยนะฮะ
ใช้มือแล้วแหละดูแล้ว
ก็คือทำทานเองนะครับที่บ้านนะครับผม ก็ทาลงไปบริเวณ หนูนะครับ ทาให้ทั่วนะครับผมสำหรับเครื่องหมักอันนี้นะครับ จริงๆเมนูนี้นะครับนานๆจะได้ทานสักทีนะครับปีละหนนะครับสำหรับ เมนูหนูนาย่างนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะครับวันนี้ก็มีหนูนาเหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับตัวหนึ่ง ก็เลยเอามาหมักนะครับ แล้วก็มาย่างนะครับผม หมักไปเลยนะครับ หมักแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีนะครับผม แต่บางคนจะหมักข้ามคืนก็ได้นะครับ หรือจะหมักทิ้งไว้สัก3ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมก็จะหมักประมาณ15นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาไปลงเตาย่างนะครับผมนะครับ อันนี้เราก็พักไว้อย่างนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวไปโขลกน้ำจิ้มนะครับ โขลกน้ำจิ้มส่วนระหว่างนี้ก็ก่อไฟไปด้วยนะครับ ก่อเตาถ่านนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะไปโขลกน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มที่สำหรับไว้จิ้มหนูนานี้นะครับ แต่จริงๆสูตรนี้ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านใดจะทานแบบไหนหรือชอบแบบไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมเดี๋ยวผมจะตำน้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มพริกสดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตำน้ำจิ้มใส่อะไรบ้างนะครับผม ระหว่างนี้เราก็มาก่อไฟนะครับ ผมก่อไฟเสร็จแล้ว แล้วก็เอาขี้เถ้ากบนะครับ ย่างด้วยไฟอ่อนๆนะครับผม นะ นี่นะครับเราก็ย่างไปเลยนะครับ ครับ ย่างไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาที่คีบนะครับคีบ สำหรับหนูนานี้นะครับ คือแนะนำให้ย่างเป็นไฟอ่อนๆนะครับ ก็คือให้เอาขี้เถ้ากบ กบไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหนูมันจะไหม้นะครับไหม้ซะก่อนนะครับ ค่อยๆย่างไปนะครับ ย่างให้กรอบๆเลยนะครับ หนังกรอบๆ นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะมาตำน้ำจิ้มนะครับผม อันนี้ก็ปอกกระเทียมไว้แล้วนะครับเราจะมาโขลกน้ำจิ้ม พริกสดนะครับ ครับ อันนี้ก็กำลังจะตำน้ำจิ้ม ใส่พริก ถ้าสำหรับท่านใดที่ชอบทานเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ แต่ผมก็ใส่ประมาณโดยประมาณ10 เม็ดนะครับผม อันนี้ก็ใส่พริกแดงจินดานะครับ โขลกเลยนะครับผม นี่ครับ ก็โขลกพริกกับกระเทียมนะครับ อันนี้โขลกให้แหลกเลยนะครับ หรือจะชอบแบบหยาบๆก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แล้วแต่คนชอบรับประทานแบบไหนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็โขลกมาได้แหลกแล้วนะครับผมนะครับ แล้วเราก็จะมาปรุงรสนะครับของน้ำจิ้มนะครับสำหรับน้ำจิ้มหนูนาย่างนะครับ ก็จะเอาเป็นน้ำปลานะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ ลงไปนะครับ อันนี้ก็เทน้ำปลานะครับ1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนนะครับ น้ำปลาโดยประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผง นัวนะครับใส่ลงไปหน่อยนึงนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลกับมะนาวนะครับ
น้ำตาล
อันนี้จะเป็นใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลก็นี่นะครับใส่ประมาณนี้ไปปลายช้อนโต๊ะหน่อยนะครับ แล้วก็เรากำลังจะหั่นมะนาวลงไปนะครับนี่นะครับมะนาว
มะนาวใส่มะนาวสักสองลูกนะความเปรี้ยว
ครับ นี่ครับมะนาว เบื้องต้นหั่นไปก่อน1ลูกนะครับเดี๋ยวค่อยมาชิมนะครับว่าเราต้องการรสชาติแบบไหนนะครับส่วนน้ำจิ้มนะครับ แล้วแต่ ชอบเลยนะครับตรงนี้ผมก็ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ครับแล้วทีนี้เดี๋ยวมาลองคลุกเคล้านะครับ
รสชาติได้แล้วมั้ง
ทีนี้เดี๋ยวเราก็ ตักถ้วยน้ำจิ้มได้เลยนะครับ ตักน้ำจิ้มออกใส่ถ้วยได้เลยนะครับถ้วยน้ำจิ้มครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ ต้องการรสชาติแบบไหนนะครับก็สามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าผมทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ เผื่อจะได้เอาไปทำทานเองกันนะครับ นะครับเราก็เตรียมถ้วยน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวตักออกจาก ครกเลยนะครับ นี่ครับก็มีหนูแค่ตัวเดียวนะครับน้ำจิ้มก็ไม่ได้ตำเยอะนะครับก็เอาแค่ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็จะมาโรย เป็นใบผักชีนะครับ นี่ครับก็โรยเป็นใบผักชีนะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มหนูนาย่างนะครับ นี่นะครับผมก็จะโรยใบผักชีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวทีนี้ไปดูหนูกันนะครับ <laughs> ว่า สุกไปแค่ไหนแล้วนะครับหลังจากที่ผมตั้งย่างไว้ตะกี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเขาย่างเป็นยังไงนะครับ เอาคีบเลยนี่ครับ ก็ ย่างต้องระวังไหม้นิดนึงนะครับบางทีไฟลุกก็ต้องเอาเดี๋ยวเอาขี้เถ้ากบนะครับ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับสำหรับในการย่างหนูนาในครั้งนี้นะครับก็ย่างแบบบ้านๆเรานะครับแต่ผมก็ไป ใส่พวกซอสอะไรเพิ่มเติมปรุงแต่งรสเอานะครับว่าเราจะชอบแบบรสชาติแบบไหนนะครับ ขั้นตอนในการย่างตอนนี้นะครับต้องแบบใจเย็นๆมากๆเลยนะครับผม นะแต่บางท่านนะครับเขาก็จะแบบย่างใส่แต่นี้อย่างเดียวนะครับใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะครับบางท่านก็จะตำสามเกลือลงไปนะครับแล้วก็ใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะครับแต่ส่วนผมใส่ซอสปรุงรสลงไปด้วยนะครับผม นะครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับผมให้หอมๆนะครับ แต่ยังไงขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับต้องดูไฟดีๆนะครับเพราะว่าถ้าไฟแรงมากเดี๋ยวจะทำให้หนูไหม้นะครับ เราก็ค่อยๆย่างไปไฟอ่อนๆนะครับถ้าเกิดไฟลุกหรืออะไรก็สามารถเอาขี้เถ้ามากบนะครับเพื่อที่จะทำให้ไฟในเตาถ่านของเรานะครับไม่ลุกมากจนเกินไปและไม่ร้อนแรงจนเกินไปนะครับทำไฟให้สม่ำเสมอนะครับ นี่นะครับอันนี้เผลอแป๊บเดียวนะครับโหไหม้เลยนะครับ
อุ้มไม่เลย
ก็เดี๋ยวมาขูดไอ้ตรงไหม้ออกที่หลังนะครับไม่เป็นไรนะครับ โหนี่นะครับโห
ไม่ให้ไหม้ยังไง
ไหม้ไปเลยนะครับเพราะว่าพอดีเมื่อกี้เผลอไปถ่ายคลิปนิดเดียวนะครับมองไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไอ้ตรงไม่ไหม้เราก็เอาออกนะครับ เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับทุกคนยังไงก็ตอนเวลาย่างต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้หลังจากที่เราทำ พวกน้ำจิ้มนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งย่างนะครับผมนะ นั่งย่างใจเย็นๆไปเลยนะครับ ไอ้ส่วนไหม้เดี๋ยวก็เอาเขี่ยออกก็ได้ครับ เพราะว่าผมน่าจะใส่พวกซอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลยทำให้ไหม้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใด ไปหมักนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เป็นเกลือกับ สามเกลืออย่างเดียวก็พอนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะออกดำๆหน่อยนะครับ จริงๆแล้วในการหมักนะครับ ผมแนะนำให้เป็นการหมักกระเทียมพริกไทยนะครับ รากผักชีนะครับสามเกลอตามรวมไปรวมกันนะครับ แล้วก็ใส่แค่เกลือก็พอแล้วนะครับแต่ทีนี้ผมใส่เป็นซอสนะครับ มันก็จะออกดำๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ย่างแห้งๆเลยนะครับผมนะ ก็พลิกไปนะครับ จะได้สุกทั่วๆนะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาสับให้เดี๋ยวไปย่างอีกทีนึงครับ กันไม่สุกนะครับผม พอดีเมื่อกี้นี้ ไฟแรงไปหน่อยนะครับผม ก็เลย ดูเหมือนจะ เกือบจะไหม้ฮะ โอเค เดี๋ยวไปย่างอีกทีครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ <laughs> หน้าตาก็ จะดำๆแบบนี้เลยไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมไปใส่ซอสใส่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ครั้งหน้าก็คือ แนะนำเป็นโขก กระเทียมพริกไทยนะครับ รากผักชี แล้วก็ใส่แค่เกลือก็พอแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งลองทำเป็นครั้งแรกนะครับผมลองทำทานเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาดู ในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มี อะไรก็สามารถชี้แนะผมได้นะครับ เพราะว่าในการทำครั้งแรกก็ เนี่ยฮะคือลองทำดูนะครับ แต่ มันก็จะไหม้อย่างเงี้ยฮะ <laughs> ครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังไงผมรบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีคลิปดีๆ จะมานำลงเสนอใหม่อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว กินข้าวกันนะครับ